นี่ก็ฟินเหมือนกันนะคะพระนางจากดวงตาที่ สาม ก่อนที่เราจะได้ดูละครเรื่องนี้กันค่ะ เจมส์มาแล้วก็มิวนิษฐานะคะเขาก็มาถ่ายปฏิทินดาราช่อง สาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันค่ะ เห็นลุคแบบนี้แน่นอนค่ะไม่ได้มาหวานๆกันแน่นะคะ เพราะว่ามาในลุคที่เท่ๆทั้งคู่เลยค่ะ เห็นผมของน้องมิวไหมคะโอ้โหเป็นไงคะ
เห็นค่ะ
เท่มากๆ แฟชั่นสุดๆนะคะ
เดี๋ยวนะผมจริงไหม
น่าจะมีวิกต่อด้วย
อืม
เท่มากๆเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ชุดมิวนี่ปกติเขาจะมาสายหวานเนาะ
ค่ะ
นี่ทะมัดทะแมงมากๆค่ะทะมัดทะแมงจนเจมมายังออกปากชมเลยนะคะซึ่งปฏิทินทั้งของทั้งสองคนนี้ก็อยู่ในเดือนพฤษภาคมค่ะ
ค่ะ
ผมคนหนึ่งนะครับชื่นชอบลุคนี้มาก ๆ เลยครับผม
ใช่โบก็ชอบลุคนี้ค่ะ เพราะปกติอ่ะโมถ่ายปฏิทินมาหลายปีแล้วนะโมไม่เคยแต่งลุคแบบนี้เลยเนาะ
อืมผมก็ไม่เคยแต่งแบบ
ใช่ค่ะ
feel นี้ แล้วก็วันนี้เป็นปีแรกที่เราได้มาร่วมงานกันก็ดีใจแล้วก็บอกเลยว่าเข้ากันได้ดีครับเพราะว่า
ใช่ อืมเราเท่กันมากๆใช่
สีตาก็เหมือนสีเสื้อผมเป๊ะเลยนะครับผม
ค่ะ
ปฏิทินนะครับ ปกติแล้วปฏิทินเราต้องซื้อเนาะแต่ปีนี้พิเศษช่องสามแจกฟรีนะครับผมผ่านไลฟ์ทาง
ใช่ค่ะ อืม เออ เราแจกฟรีค่ะ
ซี เอช สาม Thailand นะครับผม
ใช่ค่ะ
วันที่หนึ่งธันวาถึงวันที่
สามธันวาค่ะ
นั่นแหละครับ
ค่ะ เห็นมิวในลุคนี้แล้วนะคะ นึกถึงเมื่อก่อนที่เราก็คิดว่ามิวจะเป็นสาวหวาน มิวบอกว่าจริงๆแล้วเธอเป็นสาวห้าวเออ
ใช่ มีเปลี่ยนลุคได้หมดนะคะ และปฏิทินที่มาร์คถืออยู่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้โต๊ะข่าวบันเทิงของเราทำภารกิจล่าลายเซ็นดาราอยู่นะคะ
ล่าลายเซ็นเลยนะ
เป็นภารกิจที่ยิ่งใหญ่มากเลยนะคะ
เพื่อคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าพิเศษยิ่งขึ้นคือมีลายเซ็นดาราอยู่ในนั้น
ค่ะ
มีใครแล้วบ้างคะมาร์คเปิดให้ดูสิคะ
มีผมแอบเห็นมีของเต้ยพงศกรนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่า
แล้วก็มีหลายคนเลยครับผม
ค่ะ มีของมิ้นด้วยนะคะ
อ่า
เมื่อกี้ที่เห็นอยู่นะคะ
เออ
แต่ว่าเดี๋ยวเราก็จะตามหาดารานี่แหละค่ะ มาเซ็นให้กับคุณผู้ชมนะคะ ส่วนกิจกรรมนี้นะคะ จะเริ่มมอบให้กับคุณผู้ชมเมื่อไหร่วันไหน และมีกี่เล่มเนี่ยนะคะ เดี๋ยวเราก็ค่อยมาบอกกันนะคะ
ค่ะ ติดตามกันในโต๊ะข่าวบันเทิงของเรานี่แหละค่ะ